อีสานนัวสวัสดีค่ะ เก็บผักอีเลิศค่ะพี่น้อง เก็บไปใส่อ่อมกระดูกหมูค่ะ ก็เอาไปตำใส่ข้าวเบือนำค่ะ เป็นน้ำแกงเนาะค่ะ แล้วก็ซอยใส่นำค่ะ อันนี้เครื่องแกงตำค่ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด หอมแดง กระเทียม บักพริกดิบค่ะ มื้อนี้แกงใส่ผักชีลาว ผักกาดค่ะ แล้วก็สิมีบักแข้ง ต้นหอม ผักอีตู่ ตะไคร้ ใบมะกรูดค่ะพี่น้อง อันนี้กระดูกหมูเด้อค่ะ อ่อมใส่ข้าวเบือ ผักอีเลิศตำหอมหอมค่ะพี่น้อง จะเอากระดูกหมูนี่ไปรวนใส่เครื่องแกงตำซะก่อนค่ะ รวนให้มันหอมแล้วก็ปรุงรสลงไปให้มันนัวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาเทใส่กระทะแล้วก็เอาพริกแกงตำลงไปค่ะ เครื่องปรุงก็คือเก่าจ้า ก็ใส่น้ำปลา เกลือ ชูรส ปลาร้าค่ะ แล้วก็เอาตะไคร้ซอย ผักอีตู่ <laughs> บ่แม่นผักอีตู่ค่ะ ใบบักกูดค่ะ ผักอีตู่ใส่ทีหลังค่ะ ใส่เครื่องปรุงตอนคั่วแล้วนี่ ถ้าใส่น้ำแกงแล้วมันจืดหรือหยังก็เติมได้อีกค่ะพี่น้อง อันนี้คั่วให้หมูมันนัวก่อนค่ะ แล้วพอเราเติมน้ำ น้ำแกงก็สินัวอีกค่ะพี่น้อง คั่วจนสุกเลยจ้า ก็จะเอาบักแข้งใส่ไปนำค่ะพี่น้อง หมูสุกแล้วก็เติมน้ำแกงค่ะ เป็นข้าวเบือตำใส่ผักอีเลิศ แล้วก็เอาน้ำเปล่าผสมใส่ค่ะพี่น้อง ข้าวเบือเริ่มสุกก็จะใส่เป็นผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวแล้วก็ผักชีลาวค่ะ แล้วก็ผักอีเลิศซอยค่ะ อันนี้ผักกาดขาว ผักอีเลิศซอยเนาะค่ะ แล้วก็สิใส่ผักชีลาวตามลงไปค่ะ ผักยุบแล้วก็จะปิดท้ายด้วยต้นหอมผักอีตู่ค่ะพี่น้อง มีแต่ผักหอมหอมค่ะ เฮ็ดน้ำแบบ พอเจาะข้นข้นค่ะ อ่อมหมู วิธีนี้แซ่บค่ะพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า น้ำนัวนัวหอมหอมข้นข้นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง อ่อมกระดูกหมูค่ะ ใส่ผักอีเลิศเนาะค่ะ แซ่บแซ่บนัวนัวค่ะ มาจ้าแซ่บแซ่บนำกันค่ะ สวัสดีจ้า